ลาดบุรีสุดทือหาล่าสุดเฮลัน4่ห453งวดนี้ไม่ผิดหวังจัดไปเน้นๆชุดเด็ดวัดใหม่40,000งวดวันที่16สิงหาคมพุทธศักราชส5 6 6 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับช่วงเช้าของวันที่14สิงหาคม25,66แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้แนวทางนี้เพื่อนๆไม่ควรพลาดชุดนี้เด็ดขาดเพราะถือเป็นอีกชุดอีกแนวทางที่เด็ดไม่แพ้ใครเพราะตลอด6 6งวดล่าสุดมีเลขเข้าเกือบทุกงวดและมาในวันนี้วันนี้ก็ไม่ผิดหวังรีบส่องรีบจัดชัดๆัดจัดไปจ้า แน่นอนค่ะถ้าเป็นเพื่อนคนไหนเป็นแฟนคลับของเลขสายอ่างน้ำมนต์ก็คงพอที่จะคุ้นชื่อคุ้นหูเกี่ยวกับชุดตัวเลขอ่างน้ำมนต์สุดแม่นของหลวงปู่สุดและอดีตสำเพาทองนวัดใหม่สี่หมื่นจังหวัดราชบุรี เระเท่าที่ปะปะได้รับความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์ตลอด66งวดคือตั้งแต่งวดวันที่16พฤศจิกาย,ยน63ถึงงวดล่าสุด31กรกฎาคม66ถือว่ามีเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวเข้าทุกงวดและที่เด็ดไปกว่านั้นตลอด62งวดมีชุด3ตัวหรือ2ตัวเข้าตรงๆทุกงวด อาทิตย์เช่นในงวดวันที่สองพฤษภาคม66ซึ่งถือเป็นงวดที่ห6ของความแม่นเพราะชุดตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ของอติสัมภาทองก็มาครบทั้ง19และห5โดยเฉพาะคู่19ซึ่งตรงกับชุด2ตัวบนถือว่าชัดเจนมากต่อเนื่องในงวดวันที่16พฤษภาคม66ถึงแม้ชุดภาพอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สูรที่ปะปะลงให้จะมีเลข9้าทั้งสองตัวแต่ก็น่าเสียดายที่ไม่ค่อยเกาะกลุ่มกันนักไม่งั้นคนมีคนสมหวังกันมากกว่านี้ ตอนเนื่องความแม่นในงวดวันที่1มิถุนายน6-6ซึ่งถือว่ามาครบทั้งชุด2ตัวบนและ2ตัวล่างเพราะชุดตัวเลขที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนของอติสัมภาวทองในจุดที่ปะปะวงให้ก็ละไมคล้ายกับเลข1-7-2ส่วนในอ่างน้ำมนของหลวงปู่สุดในอีกจุดก็มีครบทั้งเลข0ูนยและ9เอาเป็นว่าใครมีดวงตัดเล่นถูกก็คงยิ้มหวานกันอีกงวด ต่อเนื่องในงวดวันที่16มิถุนายน66ที่ชุดตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สูตรก็มีคู่72และ30ลอยเกาะกลุ่มไม่ห่างกันมากนะักแต่ว่าไปแล้วก็น่าเสียดายสุดๆพอเลขออกตัวเดิมไม่งั้นคงมีคนถูกกันมากกว่านี้ต่อเนื่องในงวดวันที่1กรกฎาคม66ชุดตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ของอติสัเภาทองก็มีชุด816แน่นอนค่ะใครจับเล่น2ตัวก็คงยิ้มหวานจากคู่16กันอีกงวด ต่อเนื่องในงวดล่าสุดงวดวันที่31กรกฎาคม66ซึ่งถือว่าเด็ดไม่แพ้กันเพราะชุดอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดอีกหนึ่งมุมมองก็มีชุด5335เกาะกลุ่มกันสุดสวยมีหนามซ้ำเลขในอ่างยังมีเลข4ซึ่งไปตรงกับหลักร้อยของชุด3ตัวอีกด้วย แน่นอนค่ะถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้มาในวันนี้ซึ่งถือเป็นวันดีก่อนวันหวยออกพระอาจารย์ท่านก็ไม่ทําให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคยเพราะจากภาพชุดอ่างน้ำมนตทั้งสองที่เปิดเผยก็ถือว่าสวยสุดๆเริ่มต้นกันที่ชุดอ่างน้ำมนตของอาตีสัมเพาทองที่จับภาพในมุมมองแรกก็อาจจับคู่ได้เป็น8 7 4 9 1 5 8 1 9 7 4 5ส่วนภาพในมุมมองที่สก็อาจจับคู่ได้เป็น 4 8 5 1 9 7 8 4 1 5 9 7ต่อเนื่องในมุมมองที่3ก็อาจจับคู่ได้เป็น8 1 7 4 5 6 8 1 4 7 6 5ยังยังไม่พอแค่นี้ค่ะเพราะจับภาพในมุมมองแรกถ้าสังเกตดีๆก็เห็นเลขหยดน้ำตาเทียนสีเหลืองอีกจุดคล้ายกับเลข054 ต่อเนื่องกันอีกชุดอีกหนึ่งอ่างน้ำมนต์นั่นก็คือชุดอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุรที่ในงวดนี้จับภาพในมุมมองแรกก็อาจจับคู่ได้เป็น 092375ส่วนมุมมองที่2ก็อาจจับคู่ได้เป็น95650723และในมุมมองที่3ก็อาจจับคู่ได้เป็น975320สาธุคะ่ะเอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไปแต่ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆก็ลองส่องและลองจับคู่กันดูอีกทีเพราะของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองและบุญวาสนาของแต่ละคนปังหรือไม่ปังไม่รู้แต่จากผลงาน ในงวดก่อนๆตลอด65งวดมีเลขเข้าตรงๆไม่ต่ำกว่า62งวดค่ะ สุดท้ายนี้ป้าปะก็ต้องขอกขอบพระะคุณทางวัดใหม่4ีมื่นที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลและแนวทางดีๆเพื่อให้ป้าปะนำมาฝากเพืเ่อนๆทุกคนยังไงป้าปะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพื่อเรียนเชิญเพืเ่อนๆทุกคนเพื่อเยี่ยมชมและร่วมทําบุญกับทางวัดเพราะในขณะนี้ช่วงนี้ถือว่ามีอีกหนึ่งพิธีหนึ่งความเชื่อที่ถือว่าคึกคักมากเพราะในแต่ละวนันพระอาจารย์ท่านแทบจะไม่ได้พักกันเลยเนื่องจากสาธุชนคนที่รักและศรัทธาต่างเดินทางหลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อให ทางพระอาจารย์องคดำท่านเจ้าอาวาสได้ลงณนะเจิมฝ่ามือมหาเศรษฐีเพราะเขาบอกว่าปังและเฮงมากค่ะเอาเป็นว่าเพื่อนเพื่อนท่านใดสนใจก็เรียนเชิญกันได้เลยนะคะไม่มีค่าครูค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่สามารถร่วมทมําบุญได้ตามกำลังศรัทธาและถ้าจะให้ดีถ้ากลัวพลาดจะไม่เจอพระอาจารย์ก็สามารถแจ้งความประสงค์ในเพจของทางวัดกันได้เลยนะคะ ยังยังไม่จบแค่นี้ค่ะเพราะในช่วงนี้ทางวัดมีข่าวดีขอบอกบุญกับเพื่อนๆทุกคนเพื่อเรียนเชิญเพื่อนเพื่อนทุกคนร่วมทําบุญสมทบทุนในการสร้างกําแพงแก้วรอบพระอุโบสถทดแทนของเก่าที่ผุพังไปตามกาลเวลาเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนสนใจก็สามารถร่วมทําบุญที่วัดกันได้เลยหรือถ้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางไปด้วยตัวเองแต่มีจิตสธาอยากร่วมทําบุญก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีหรือสแกนคิวอาโค้ดของทางวัดตามที่ป้าปะได้แปะไว้ให้ นะคะคทําบุญวันิุสัตวสมบุญกันไปเรื่อยๆจะได้ปังๆเฮงเกันจ้าสาธุสาธุสาธ,สาธุถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจให้ป้าๆด้วยนะคะเจอกันคลิปหนะะ้าค่ะรวยๆเฮงๆนะคะจุ๊บๆ